สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านหนึ่งผม gongza ครับวันนี้ในเกม Call of Duty Modern Warfare สาม นะครับวันนี้เราจะมาลุยในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องในโหมดซอมบี้กันนะครับซึ่งมีมีเนื้อเรื่องด้วยนะในส่วนของโหมดซอมบี้นะซึ่งวันนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ภารกิจเนื้อเรื่องนะครับโอเคก่อนอื่นลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและตอนนี้ Call of Duty Modern Warfare สาม เพิ่งเปิดตัวกันมา Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับมีทั้ง สอง แบบครับทั้งใช้ ยู ไอ ดี หรือว่าใช้แบบ ไอ ดี Pass นะครับสะดวกทางไหนไปทางนั้นเลยบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับซึ่งเราก็ทำภารกิจมาจนจบในส่วนขององค์ที่หนึ่งแล้วนะครับนั่นเป็นเหมือน chapter หนึ่งนั่นเองซึ่งก่อนที่จะทำภารกิจนี้นะผมไปทำในส่วนภารกิจดรเจนเซนอยู่ไหนก็คือไปหาในส่วนของแท็บเล็ตของดรเจนเซนนะครับซึ่งเราจะเอาข้อมูลเนี่ยมาเอ่อเอ่อ exfil กลับมาเพื่อที่จะมาหาตำแหน่งของดรเจนเซนนั่นเองซึ่งผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้เรื่องในส่วนของโหมดซอมบี้มากก็ใครที่มีความรู้หรือว่าในส่วนของแบบเอ่อความเข้าใจของโหมดเนื้อเรื่องในส่วนของโหมดซอมบี้ก็หยิบมาพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์กันมาได้นะซึ่งวันนี้เราลุยในส่วนของโหมดนี่ครับการถอนกำลังนะครับเป็นภารกิจเนื้อเรื่องภารกิจแรกนะครับซึ่งรู้สึกตอนนี้จะมีทั้งหมด สามภารกิจครับไปไปที่พิกัดของดรเจนเซ่นแล้วก็นำตัวด็อกเซนด็อกเตอร์ด็อกเซนดรเจนเซ่นไปสอบปากคำไปครับ let's go โอเคครับเตรียมตัวลุยกันซึ่งผมเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะเดือดขนาดไหนนะครับไปพร้อมแล้ว let's go ครับเข้าเกมมาแล้วซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปโหมดเนื้อเรื่องยังไงตอนไหนนะเดี๋ยวก็ลองเล่นกันดูครับครั้งแรกผมกันเพราะผมก็ไม่ได้ดู spoil จากใครเลยนะครับมาลองเล่นกันดูสำหรับโหมดเนื้อเรื่องในโหมดซอมบี้ครับ Modern Warfare สาม ครับไปครับ let's go เราจะต้องไปที่ไหนเอ่ยมันมีบอกจุดปะไปที่พิกัดของดรเจนเซ่นมันจะมีจุดบอกไหมครับเดี๋ยวขอดูหาจุดแป๊บนึงอ๋อนั่นไงภารกิจอยู่ตรงนี้ฮะเจอแล้วจุดถอนกำลังโอเคครับผมขอฟาร์มปืนก่อนแล้วกันนะฮะโอเคครับหลังจากที่เราฟาร์มมาจนแบบปืนไอ้นี่หมดแล้วนะฮะอัพกันมาเต็มที่แล้วนะครับเพื่อที่จะไปสู้กับไม่รู้ว่าต้องสู้หรือเปล่านะหรือว่าเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆแต่ผมคิดว่าน่าจะมีให้สู้ไหมคงไม่แบบไป extract แล้วก็ออกเฉยๆหรอกมั้งเดี๋ยวผมขายของก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลุยกันครับตอนนี้ผมฟาร์มมาจนแบบอิ่มพรั่งพรูแล้วไปครับนี่คือ quest ของเราใช่ไหมโอเคมาถอนกำลังครับ
Deadbolt actual to strike team.
มาครับ คุ้มกันอันนี้น่าจะเป็น
Locate and recover Doctor Jansen.
quest เนื้อเรื่องนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นยังไงมาลองอุ้ย
No diversions. Coming up on your A O.
ไอ้นู่นมันยิงผมมา ดิ
Stand by for pickup.
เราอัพมาเวลสองแล้วนะน่าจะสู้ได้มั้งเพราะว่ามันออกเวลสองน่าจะสู้เวลสองได้โอเคเดี๋ยวรอฮอมาก่อน
Approaching exfil location in T minus fifteen seconds.
มาแล้วครับ อีกไม่ถึงสิบห้าวินาที รอฮอมาครับไอ้ตรงนู้นก็ปล่อยมันไป แล้วผมไม่ได้เติมกระสุนนี่หว่าน่าจะพอมั้งมีระเบิดอยู่สองแบบนะฮะเกราะสองอัน <laughs> พอไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน มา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 โอเคผมพอมาแล้วฮะ ภารกิจของเราคือไปที่พิกัดของดรเจนเซ่นนะ
Coming into land, keep my helo clear.
ซึ่ง ไม่รู้ว่าเวลามันจะเพิ่มหรือเปล่า รอดูกันครับ มา มาเลยแฟง ผมพร้อมแล้ว
Point. Get your asses here, P D Q.
โอเคเตรียมตัวไปได้แล้ว พี ดี คิว let's go รับทราบ ยิงซะหน่อย โอเค ไปครับ เคลื่อนที่กันไป มันต้องไปภารกิจเนาะใช่ไหม โอเค นี่ครับ เนี่ยถอนกำลังดรเจนเซ่นก็คือเข้าโหมดเนื้อเรื่องเลย ใช่ไหมก็คือเหมือนลงมาแล้วก็ฟาร์มปืนแล้วก็ไปเนื้อเรื่อง ซึ่งผมไม่รู้ว่าปืนเนี่ยฟาร์มไปมันเอาไปใช้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูกันในเกมอีกทีฮะ <laughs> มาครับนี่ฮะอ๋อเป็นเป็นเนื้อเรื่องแยกเลย นะครับโอเคแปลว่าเราเข้าใจถูก นะครับผม มา โอเคเราจะนั่งฮอมาโอเคดีแล้วถูกต้องนะแปลว่าต้องฟาร์มมา เนี่ยภารกิจเนื้อเรื่องโอเคถูกต้องแล้วครับที่ต้องฟาร์มมา ว้าว
Strike team.
โอ้มีเวลาสี่สิบสี่นาทีเลยเหรอ
Like it or not, you're touching down in a Force ten shitstorm.
โอเคถูก ต้องฮะอย่างนั้นต้องฟาร์มมาฮะ
Not to worry, P M Gs are pinned down fighting the dead. Should give us a window.
โอ้ ซอมบี้เยอะเหมือนกันนะ
I like the way you think.
มีทั้งคนมีทั้งซอมบี้เลยโอ้โหแล้วมอนยัง
Your objective is a roof-mounted comms tower.
ถึก เป้าหมายคือออกจากเฮลิคอปเตอร์
Mark your location on T A C map.
mark ตำแหน่งได้เลย
Tower is active. Use decryption keys on Jansen's tablet to establish comms.
ยังมีที่ให้ฟาร์มอีกเหรอโอ้โหผมว่าผมฟาร์มมาสุดแล้วนะ มีอะไรให้เก็บบ้างฮะตรงนี้มีป้อมปืน ขอดู map ก่อนนะฮะ ตรงนี้ป้อมปืนตรงนี้มีป้อมปืน ต้องไปตรงกลางใช่ไหมงั้นเราใส่ป้อมปืนนี้แล้วกันฮะจะได้ให้ป้อมปืนช่วยยิงไหนป้อมปืนวะ โอเคนี่พวกเราใช่ไหม ไม่ใช่พวกเรานี่หว่า ยิงหมดฮะทั้งทหารทั้งซอมบี้ เอาไปเลยเพื่อนให้ โอเคยิงมาก่อนฟาร์มไปก่อน โอเค จริงๆไม่ต้องฟาร์มแล้วล่ะเพราะว่าจริงๆจริงๆโหมดนี้มันน่าจะให้เรามาฟาร์มนะฮะก่อนจะเข้าจริงแต่ผมฟาร์มมาเยอะละ ลุยเลยครับเน้นเก็บเกราะก่อน โอเคยิงให้หมดครับ ฝากป้อมปืนด้วยครับ เข้าถึงหอคอยสื่อสารนะโอเคเก็บกระสุนเก็บเก็บกงเก็บเกราะให้เรียบร้อยอ่ะเพราะว่าผมว่าน่าจะได้ใช้เยอะอยู่ โอเคฝากยิงนะครับ ทนายยิงมาเหรอ ไม่เป็นไร ไปครับเดินทางกันไป อุ้ย โอ้โหเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะดีนะเอาเกาะมาเยอะ
Strike team, enemy birds closing on your position.
พอศัตรูกำลังเข้าใกล้ตำแหน่งพวกนาย ดันเข้าไงวะเนี่ยมีไอ้นี่อยู่ข้างบน โอเคสวัสดีครับ เย้ย กดหนึ่งกดสอง โอ้ถึกอยู่ โอเคเล่นเล่นเล่นข้างๆไว้เล่นข้างไว้โอเค reload มีคอกำลังมาต้องเข้าข้างในใช่ไหม
Target. Clear the deck and push up top.
เคลียร์เคลียร์ขึ้นข้างบนได้เลยครับ
Objective is on the roof.
โอ้ระเบิดระเบิด
Check high. Fuckers are popping smoke.
มันไม่ได้มีแค่ คนโอ้ยมีกล่องเหรอ ไปตีคนอื่นได้ไหมเพื่อนยังไม่ว่างเล่นด้วยไม่ว่างเล่นด้วยนะ โอเคต้องดันขึ้นบนนะ กดไปครับ reload ยัดมาใหม่ โอเค เคลียร์ ห้องนี้เข้าไม่ได้ไม่ใช่ห้อง ซ้ายตาย ยังเปิดหาของอยู่ คือเปิดหาของไปขายก็ได้นะแต่เก็บไว้ก่อนแล้วกันไม่รู้ขายหรือเปล่า มีขึ้นมา มีคนปะเสียงอะไรเอ้าตีอะไรเพื่อน โอเคขึ้นบน reload ยัดมาใหม่ นี่ใช่ไหม เปิดใช้งาน พิมพ์ก่อนติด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  เสร็จแล้ว
Decryption key accepted.
ได้ถอดรหัสมาแล้ว
Hold position while we establish connection.
ที่จู่โจมตำแหน่งโอ้โหข้างล่างนี่เยอะมาก
You lot took your time.
ใช้เวลาสักพักนะ ซ่อนตัวใกล้ๆ
I'm holed up nearby. Sending my location.
กำลังส่งตำแหน่งเราต้องไปรับเราต้องไปรับเออด็อกเตอร์เจนเซนใช่ไหม
Hurry.
Incoming on that grid now. Advise you move like you mean it.
ค้นหาด็อกเตอร์เจนเซนในบริเวณนี้โอ้โหไกลอยู่โอเคโอ้โหเรื่องนี้ผมเก็บอันนี้ป้อมมาไว้เล่นดีกว่าไม่เป็นไรครับใช้ไปละ ไปฮะอ๋อเป็นโหมดแบบเนื้อเรื่องแยกเลยนะ ไปด็อกเตอร์เจนเซนผมกำลังไปผมมาของที่ผมฟาร์มมาเยอะมากนะโอเค reload ข้างหน้าต้องหาด็อกเตอร์เจนเซนนะ เกราะไม่ค่อยเยอะด้วยโอเค ตามหาครับ อืมด็อกเตอร์เจนเซนไม่รู้แต่ผมรู้ว่าผมต้องหาของก่อนนะด็อกเตอร์เจนเซน โอเค โอ้อะไรเนี่ย มีเกราะปะ โอ้มีของขายด้วย ยังห่วงของขายอ่ะ เยชอน reload นั่นใหม่ ตึกนี้ไม่มี มีคนนะฮะโอเค ต้องเคลียร์คนก่อน ไอ้ซอมบี้ไม่เท่าไหร่ต้องเคลียร์คนก่อน เพราะว่าซอมบี้มันมันต้องเดินมาลุมเราไงแต่คนมันยิงเราได้ reload อืม นี่เคลียร์ กดไปหนึ่งกดไปหนึ่ง อันนี้ปล่อยมันยิงกันเองบ้าง ต้องหาตามตึกใช่ไหม ตาย ปาระเบิดใส่ใครเพื่อนอุ้ยระเบิดหลบก่อน มีกล่องปลอมอีกเหรออู้ไปตีคนอื่นบ้างเพื่อนอ่า เราจะเส้นอยู่ไหนเนี่ยไม่อยู่ตึกนี้เหรอ หรือว่าหน้าตึกทางขวาละอืม ยิงไว้ก่อนยิงคนก่อนซอมบี้ไม่ยาก โอเค อ่ะปานี้ไปแล้วกัน ปิ้งปิ้งปิ้ง ตาย reload ปาเราได้นี้หนึ่งอันเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอเคตรงนี้ ห้องนี้ปะ ค้นหาด็อกเตอร์เจนเซ่นบริเวณนี้ด็อกเตอร์เจนเซ่นไม่รู้อยู่ไหน ข้างบนปะ เป็นไปได้นะตึกนี้เพราะว่าตึกมันดูลึกลับมาก เออตึกลึก <laughs> ลึกลับมากคือตึกมีของนะฮะ ด็อกเตอร์ ต้องเดินหาใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีอะไร แต่ของให้ฟาร์มแบบเยอะมากครับอุ้ยมีชุบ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 ด้วยแต่ว่ามีโอกาสเราจะล้มใช่ไหม <laughs> ข้างบนหรือเปล่า ข้างบนมันฮอเนี่ยป้อมปืนอืมแล้วผมเก็บมาไว้นี่ผมใช้ป้อมปืนได้เลยเนี่ย เสียดายเมื่อกี้ไม่ไม่มั่นใจตอนแรกอะ นี่ปะ ห้องนี้ก็ไม่มีหรอ ห้องนี้มันดูเป็นห้องแบบด็อกเตอร์เจนเซ่นมากเลยนะ อ่าแล้วผมได้ป้อมปืนแล้วไง แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราไว้ใส่เดี๋ยวไว้เขาใส่ เคลียร์ตรงนี้ เอฟ อาร์ Venser อ่ะเฮ้ย ไม่ใช่ R Venser F F R โอเคเก็บอันนี้มา ใส่ป้อมปืนไว้ก่อนไหม ฮึบ ใส่ไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ฮะไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าแต่อ๋อตรง หรือตึกนู้นวะ นี่เราเข้าทุกตึกแล้วปะ หรือตึกนี้ตึกสุดท้ายแล้วปะ โอ๊ย โหแรงจัด ตึกนี้เหรอโอ้ย sniper แรงมาก โอเค ข้างในนี้ก็ไม่มีอะ ด็อกเตอร์เจนเซ่นคุณอยู่ไหนครับ โอเค ผมต้องเปิดหาเกราะแล้วเนี่ย โคตรเปลืองเกราะเลย อืม นี่เราก็เดินหมดแล้วนะ ฝั่งนี้เราเดินหมดแล้วนะครับ หรือตึกฝั่งซ้ายปะเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้เรายังไม่เข้า มีทางเข้าปะ เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้น่ายังไม่เข้า ก็คือขึ้นทางนี้ อ่าขึ้นทางนี้มา อันนี้เปล่า ไม่มี ไม่มีนะดรเจนเซ่นแล้วผมเก็บเกาะไม่ได้ดรเจนเซ่น เฮ้ยตึกนี้เราก็มานี่หว่า เอ๊ะ ค้นหาด็อกเตอร์เจนเซ่นหรือว่าในช่องนี้อย่าบอกนะช่องนี้น่ะ item โอ้ยวงจรป้อมปืนนาปาผมว่ามันต้องได้ใช้แน่เลยนี่ปะ
Oh, you got here quicker than expected.
นี่ไงโอ้โห คุณมาเร็ว
I still need a minute or two.
เร็วเหรอ
I'm in the middle of erasing my research from the Terminus database.
เร็วเลยผมเดินงงตั้งนานด็อกเตอร์ นี้ทิ้งไป ไฟใช้ แน่
Can't leave Zakhaev with even a scrap of my work.
เศษเสี้ยว งานทำไมไม่แถม นิวเคลียร์ให้อีกลูกเลยล่ะ
You might as well hand him a nuke.
Jensen's deleting the research files.
ลบ ความคืบหน้าลบไฟล์โอเคด็อกเตอร์
I can't lock her out.
โอเคมี ได้ฮะมี bot ช่วยยิงละว่าแล้วผมต้องใส่ป้อมปืนถูกต้องละ
Move, Doctor Jensen.
ไปเลยครับ
The sort of job you can just walk away from.
ไอตัวนี้ตัวร้ายนะ
Friends are only making this worse for you.
ใช่ใช่ซาคาเอฟเนี่ย นะเป็นซับไทยนะครับ
Operation Deadbolt is dead on arrival.
อ่านได้อ่านเลยครับ <laughs> ขอโฟกัสการยิงก่อน อืม reload
Oh, I still can't believe I fell for Zakhaev's bullshit.
หลงกล ตอนไหนเขาซาคาเอฟงานวิจัยเพื่อ ต่างมิติกับผีนะสิโอเคได้ เลย
Interdimensional energy research, my ass.
ผมกันให้อยู่ด็อกเตอร์
It's like a pair of the keys to the apocalypse.
สู้ไป กระสุนจะหมดละ มีกระสุน drop ปะมีอยู่ reload ป้อมปืนหมดแล้วเหรอ โอเคได้นี่มา อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายโอ้โห โอ้แต่เนี้ยไม่ง่ายแล้วครับเจอคนเนี่ยไม่ง่ายแล้ว ใส่กอก่อน โอ้คนเนี่ยไม่ง่ายแล้วฮะ แล้วซอมบี้จะไม่ตีคนหน่อยเหรอ ดีนะปืนมา โอ้ซอมบี้ไปตีคนบ้างเพื่อน โอเค ซอมบี้ผมยังรับมือได้คนนี่ลำบากอยู่ เร็วด็อกเตอร์ โอ้ยด็อกเตอร์ มันลงใหม่ละ ลงมาเหรอลงมาเหรอลงมาเหรอผมกดหมดผมกดหมด reload ซอมบี้ซอมบี้เร็วด็อกเตอร์สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้ว แล้วผมกดตาย โอเค หน้ากากม่วง
Just what is it you think you have accomplished, Johnson?
เอาอะไรเพื่อน ไอ้เจ้าลูกระนาดของเธอเนี่ยถ่วงไว้ไม่นานหรอกลูกระนาดเหรอเราเป็นลูกระนาดเหรอ
It won't slow us down for long.
เสร็จแล้วนี่ด็อกเตอร์
You and your deadbolt allies
โอ้ด็อกเตอร์ถือปืนเหรอคุ้มกันด็อกเตอร์ไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์ได้เลยครับ
All right, speed bump. Let's get the hell out of here.
ได้เลย กดผิด โอเค
Extraction team to the helipad.
ไปไหนอะ
We're three mics out.
อยู่สามนาที สามนาทีเหรอ
I made away. I can handle myself.
ฉันรู้ทางฉันดูแลตัวเองได้มาเร็ว
All stations,
รู้ทางก็นำดิครับรออะไรล่ะ
we need her alive.
เราต้องการให้เธอมีชีวิตรอด
Don't look so surprised. My parents were ex-national intelligence.
โอ้แต่ผมจะไม่รอดแทนเนี่ย
Protect myself.
ได้เลยครับ ยิงมาก่อนยิงข้างหลังมาก่อนโอ้ย reload อืม ไปด็อกเตอร์ นำทางไปอ๋อไอ้ลานจอดฮอข้างบนใช่ไหม ที่ผมขึ้นไปแล้วอ่ะ ใช่แน่เลยด็อกเตอร์ไปไหน จะจะไปไหนเออนำ <laughs> อย่าเยอะ ผมมาเคลียร์หมดแล้วด็อกเตอร์ไม่ต้องกลัว เนี่ยวงจร ป้อมปืนเนี่ยใช้
Zakhaev will unleash this hell everywhere from New York to Joburg.
แน่
You can't stop him here.
ศัตรูมา เยอะมาก อุ้ยโทษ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 ด็อกเตอร์กดผิดยิงผิด reload ขึ้นข้างบนปะ ขึ้นบนขึ้นบนด็อกเตอร์ขึ้นบน ผมงานด็อกเตอร์อยู่เร็ว
Can confirm package is set for exfil.
เห็นก็รู้แล้ว
One minute out.
หนึ่งนาทีได้เลย อ่ะแล้วผมใส่นี่เข้าไปทำไมเนี่ย
Clear and hold that L Z strike team.
โอเคใส่ละป้อมปืน
Multiple enemies on approach. Weapons free on all threats.
โอเคคุ้มกันครับ โยนระเบิดลูกปลายด็อกเตอร์โยนใส่ใครอ่ะ มันโดดขึ้นมาสวย reload โอเค มาครับป้อมปืนป้อมปืนช่วยป้อมปืนช่วยอยู่ เราต้องรอ รอมาใช่ไหม โอ้แล้วป้อมปืนเรา aimbot จัดมาแล้วครับป้อมปืนมาแล้ว reload โอ้โหป้อมปืนป้อมปืนเรา โอ พี จัดดูโอ้โห โอ้โห ดีนะผมเก็บดีนะผมช่างสำรวจ พอแล้วด็อกเตอร์ ไม่ต้องยิงแล้วไปนี่เรายิงให้หมดแล้วไปเลยไปเลยไปเลย ขึ้นครับขึ้นครับขึ้นครับ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์โอเคนี่คือเอาขึ้นแล้วเหรอ อ่ะขึ้นแล้วแล้วเราจบเลยปะ โอเคขึ้นละ ป้อมปืนบอกยังยิงให้อยู่เลยฮะ เอ็ก พี ยังขึ้นรัวๆได้พัสดุมาแล้วพวกเรากำลังกลับฐาน
Bravo Zulu team.
อ่าฉันมี คำถามอยากถามด็อกเตอร์เยนเซ่นแล้วเธอก็มีเรื่อง
I have a lot of questions for Doctor Jansen,
มากมายที่ต้องชดใช้
and she has a lot to answer for.
โอเคครับ แล้วไงแล้วก็จบเลยเหรอ แล้วก็มีเนื้อเรื่องปะหรือว่าไงอ่ะมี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 เนี่ย cinematic ครับมาดูกันฮะ
Is all this cloak and dagger stuff necessary?
จำเป็นต้องปิด หูปิดตากันแบบนี้เลยเหรออ่า ฉันเป็นคนเรียกแกมาเองจำไม่ได้เลยไงเฮ้ยโซ
I'm the one who called you, remember?
ฟว่ะ
I'm not the one that needs convincing.
คนต้องเป็นลงนับไม่ใช่ฉันซะหน่อยเดินต่อไป ว้าว
Welcome to Operation
ขอสู่ปฏิบัติการ
The boss would like a word with you.
เดดโบล หัวหน้ามีเครื่องจะคุยกับเธอ สแกนหน้าด้วยว่ะ เอวาเจนเซ่น อืม ดนตรีแสดงลางร้าย
The company hired me to continue my research on energy production from interdimensional interactions.
บริษัทจ้างมาเพื่อทำวิจัยต่อเรื่องการสร้างพลังงาน เอานั่นเป็นสร้างเกี่ยวกับซอมบี้ปะ
It was purely theoretical.
อ่ามันแค่เป็นทฤษฎีเท่านั้นจนกระทั่งมันไม่ใช่
Right up until it wasn't.
ว้าว
As for Zakhaev, I had no idea I was working for a terrorist.
ส่วนเรื่องซา คาเอฟฉันไม่รู้มาก่อนว่าทำงาน อ๋อไม่รู้ว่าทำงานแล้วบอกอ๋อเป็นคนสร้าง
You're lying.
เธอโกหกอ้าวรู้จักกัน นี่
I thought he was the C E O.
ฉันคิดว่า ซี อีโอ
I'm a physicist, not a mind reader.
ฉันเป็นนัก ฟิสิกส์ฉัน ไม่ใช่นักอ่านใจ อ๋อ
And I wouldn't have had to work for him or anyone if you assholes hadn't shut me down.
อือฮึ ผมเป็นคนที่ทำงานสร้างพวกพวกซอมบี้นี้
Zakhaev is still out there with even more weapons-grade Aetherium, but I happen to know he keeps it on his person at all times.
ขึ้นมา นะครับผม ไอตัวที่มันปาใน trailer ครับ
Why would I tell you that if I didn't want him stopped?
เออ
Look,
ฟังนะฉัน รู้จักธาตุนี้ลึกไป
I know this element down to its protons.
ระดับโปรตอน
I'm fairly certain I can find a way to neutralize it.
มั่นใจเลยว่าฉัน สามารถหาทางปรับ สภาพ
Fairly certain
ค่อนข้างมั่นใจไม่ พอ
can you do it or not?
เธอทำได้หรือไม่ได้ เราควรจะลองฟังเธอดูก่อนนะ
Perhaps we should hear her out.
Please, I have to fix this.
ขอร้องล่ะ แต่ต้องแก้เรื่องนี้ให้ได้ฉันจะเป็น คนที่สามารถทำได้ด้วยนะ
I may be the only person who can.
ดึงมีดออกจากฝัก
You better be right.
ขอให้จริงแล้วกัน อ่าต้องให้ช่วยครับเพื่อแก้ในส่วนเรื่องซอมบี้นี้ครับ
Extraction's going great.
นี่สกัดไปได้สวยตัวร้ายใช่ปะ
Gonna make a killing selling this Aetherium.
ขายเทอเรียม
When I've enriched enough to make more of these, you can do as you please with the rest.
เสริม คุณภาพได้มากพอ เอ่อ
What about our runner?
เรื่องคนที่หนีไปล่ะเธอหมดหน้าที่แล้วหายตัวให้เจอแล้วก็ฆ่าทิ้ง
She's played her part.
ซะ
Find her and kill her.
ว้าว ก็คือไอตัวอนุภาคครับ แล้วจะแก้กันยังไงครับ อืมก็ต้องมารอดูกันต่อไปใช่ไหม จบตรงนี้แล้วปะหรือว่ายังไง อ่าจบเรียบร้อยครับอ่ะเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ยาวเนาะสั้นๆนะครับแต่ก็เอามาให้ดูกันก่อนในส่วนของ part แรกแล้วกันนะครับผมอืม คือเนื้อเรื่องไม่ได้ cinematic ไม่ยาวมากแต่ว่ามันมีแบบอะไรให้ทำแล้วก็มีพวกคำพูดที่คุยกันนะครับก็อ่านกันได้อยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่าเป็นภาษาไทยเนาะบางทีผมก็ไม่ได้อ่านได้ฟัง นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับในส่วนของเนื้อเรื่องโหมดซอมบี้ในส่วนของ part ที่หนึ่งเดี๋ยวไว้เจอกันต่อใน part ที่สองนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับมาดูว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ รับชมนี่คืออะไร อ๋อ ดูอันนี้จบอ่ะ โอเค แค่นี้เหรอ อืม <laughs>